สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับคุณน้องหนอด
อยู่ที่ร้านข้าวปุ้นซาวเรณู
ร้านที่ไหนแม่
อะไรนะคะ
อยู่ที่ไหนนะนี่
อันนี้เราอยู่ที่ซอยมอเตอร์ไบค์ค่ะบิ๊กซีนะ อุบลราชธานี
กูถามว่าร้านอะไร
ร้านเรนู
ร้านข้าวปุ้นซาวเรณู
ตอบให้ตรงคำถาม
จากร้านเรนูนะคะ
แต่งหน้าไปไหนแม่
ไม่ได้แต่งจริงมาก็เป็นแบบนี้เลย
<laughs> ชอบขายขำ อุ้ยใส่คอนแทคเลนส์แล้วหนึ่ง
ไม่ใส่ตาจริงจ้า อุ้ยน้ำเอียงวะ น้ำเอียงหนาว
<laughs> โอโลเก๊กเล็กมากบ่เคียมค่ะ ทำไมหนูไม่เขียมจัง อ่ะลองชิมส้มตำซิว่ามันอร่อยปะ
น้ำบูหวันแน่
ชลีนนูแหละกูแบบหนังหมูแบบแรมนูมาก หรือว่า
ของเธอใช่ไหม
เมื่อกี้ข้าวเหนียวนี่
เอาฉันเอามาเผื่อเธอ
ถ้าเมื่อกินที่ขนมจีนไม่ได้สั่งขนมจีนสม
ตังฉันได้มากหรอ
มาแล้วขนมจีนนะคะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า ร้านส้มตำเรนูซอยมอเตอร์ไบนะคะ
รู้ขึ้นส่วนนั้นนะจ๊ะไม่มี
แซ่บมื้อนี้เหรอครับ
ค่ะ หืม อะไรแต่
ฟังแล้วหนึ่ง
<laughs> ฟังแล้วหนึ่ง นี่นะแม่ขนมจีนมีสามน้ำยานะคะ
เพราะว่าเรา
มีน้ำยากะท
ว่าฉันชอบิกิน
แล้วก็น้ำยาแบบน้ำยา
ปลา
ปลาร้าแล้วก็น้ำยากะปินะคะ ยั่วมากดูสิ ค่าขนมจีนประมาณ1 โล แล้วก็ผักลวก ออกสิ ก็ส้มตำอร่อยอร่อยยั่วๆอ่ะคือว่าถั่วตัวนี้ใส่เอาถั่วตัวนั้นออก
เออ ต้องเอามาให้
<laughs> ทำไมหนูเป็นกุ๊กเก๊กเล็กจัง ไม่เขียมเนาะหนอด
แต่เป็นบูลลี่หนู
เออ
อุ้ยอะไรของ
<laughs>
อุ้ยอยากอัพลงดีคือต้องปิดการอีหานี่ก่อนเลยเดี๋ยว
อัพอะไรอ่ะแม่ ไหนชิมสิอร่อยไหมส้มตำ ได้มากแม่ เอาชิมซิว่ามันอร่อยไหมน้องนอตแล้วก็พูดสิ
น้ำอะไรอ่ะ
น้ำปลาร้า
ปลาร้าคืออะไรอ่ะ
ปลาร้าก็คือปลาร้าสีอีสาน
ใช่โอเคแม่
ค่ะสักครู่นะคะ
พวกพี่แคบหมูแคบเอ่ยบอก
เอาไปเอาที่หลัง นึกว่าไม่มีใครกิน
เดี๋ยวกินให้มันหมดก่อนเนาะ มันจะเหลือ ไหนน้ำยาปลาร้าอร่อยอร่อยไหม นัวอยู่นะแม่นัวอยู่เนาะ นัวลิ้นอยู่ ยั่วไหมแม่ไหนพูดสิ
ยั่วมาก เหมือนกินอยู่นครพนมเลยค่ะ เหมือนกินอยู่นครพนมเลยนะจ๊ะ
ไปนครพนมไหม
ไปนครพนมปะ มือนี้
อันนี้ล่ะ <laughs> ไปนอนไหนล่ะแม่ เออไปนอนบ้านในเนตตี้
น้ำมาอีกเปรี้ยวไหม
ถ้าติดต่อหลับมึงอยู่ตี <laughs> อร่อยอยู่นะแม่ โอเค